หากคุณคิดว่าการเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาเป็นการเรียนแบบจดและจำ ให้คุณลืมความคิดนั้นไปได้เลยครับ
เพราะที่โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ของเราไม่ทำแบบนั้นกันแน่นอนค่ะ โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ มีพื้นที่ 463 ไร่ 2 งาน 5 ตารางวา ได้รับการจัดตั้งตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 โดยนายชวริศ สุรเนตร ศึกษาธิการอำเภอท่าตูมเป็นผู้ก่อตั้ง และมีนายมนูญ ยศวิจิตรเป็นครูใหญ่คนแรก
โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ที่เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม ดังปรัชญาที่ว่า สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ รักสะอาด มารยาทงาม สีประจำโรงเรียน ขาวเขียว บุคลากรภายในโรงเรียนประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 5 ท่าน โดยปัจจุบันมีนายวิชัยสาลีงามดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีธรรมจักรวีรพันธ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายสมคิดแผ่นทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวสุรินทร์สีขาว รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายศิรภพเรืองโรจน์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ มีจำนวนคุณครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 122 คน และมีนักเรียนจำนวน 1,884 คน
โรงเรียนเราจะให้คุณทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และเข้าถึงทุกองค์ประกอบของการเรียนรู้ค่ะ
ขอนำเสนอหลักสูตรของโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ที่จะสามารถทำให้ทุกคนเข้าสู่การศึกษาในระดับอุดมศึกษา ซึ่งเป็นหลักสูตรแกนกลางของการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการกันครับ
หากคุณชอบเรียนภาษาอังกฤษและสนใจที่จะศึกษาต่อทางด้านภาษา เรามีครูต่างชาติที่จะสอนภาษาอังกฤษให้คุณอย่างเข้มข้นค่ะ หากคุณเป็นคนที่ชอบคิดชอบทดลอง เรามีห้องเรียนวิทยาศาสตร์ที่มีอุปกรณ์ครบครัน ให้คุณได้ลองศึกษาค้นคว้าและลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
หากคุณชอบเทคโนโลยีและการสร้างสรรค์งานไอเดียต่างๆ เรามีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ที่เน้นให้คุณได้ลงมือปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมงานกราฟิกดีไซน์ การตัดต่อวิดีโอ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดในการศึกษา และสร้างรายได้ในระหว่างเรียนได้ด้วยครับ หากคุณชอบเล่นกีฬาออกกำลังกาย และในอนาคตใฝ่ฝันอยากเป็นนักกีฬาต้องที่นี่เลยครับ กิจกรรมการเรียนการสอนทางด้านกีฬา ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล เรือพาย ที่เน้นความรู้และทักษะเพื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่เกี่ยวกับกีฬา สามารถนำไปประกอบอาชีพเกี่ยวกับกีฬาได้ด้วยครับ
หากคุณชอบทำอาหารทั้งไทยและเทศ เรามีห้องเรียนคหกรรมที่ทำให้คุณได้ทำขนมและอาหารเพื่อต่อยอดในการสร้างอาชีพในอนาคตได้ค่ะ หากคุณช่างคิดช่างสังเกต และช่างจดจำ เรามีห้องเรียนอุตสาหกรรมที่ทำให้คุณได้ใช้เครื่องมือต่างๆ ได้ค่ะ หากคุณชอบดนตรี นาฏศิลป์ และการแสดงออก เรามีวงโยธวาทิตที่เน้นการปฏิบัติจริง และสามารถนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาทักษะต่อยอดในอนาคต
จากการดำเนินงานส่งผลให้เราได้รับรางวัลความสำเร็จดังนี้ รางวัลดีเด่นระดับประเทศ ลำดับที่ 3 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2566 ได้รับคัดเลือกประเมินสภาพจริงโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ ปีการศึกษา 2566 นายวิชัยสาลีงาม ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการมัธยมศึกษาไทย ประจำปี 2566 นางวันภากฤติยาวัน ได้รับรางวัลครุสดุดี ประเภทครูผู้สอน นายธิติพรช่างหม้อ ผ่านการสอบคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ สอวนวิชาชีววิทยา ประจำปี 2566 ค่าย 2 นายวัชรณัฐวรสิงห์ ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการ และผู้ช่วยเลขานุการ คณะกรรมการสภานักเรียน ระดับประเทศ ประจำปี 2567
โรงเรียนของเราได้มุ่งเน้นการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้การบริหารงานและการดำเนินงานของคณะผู้บริหาร ครู และนักเรียนโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์
สมดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า
เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ระดับมาตรฐานสากล บนฐานแห่งความเป็นไทย
สวัสดีครับ